ยามเช้าค่ะ พุ้น ความเก่งของเพิ่นแต่ละโต เนี่ย ตรงนี้มันมาไข่อยู่ฮิมหนองสาแม่น้อย จนมันได้ลูกเด้พี่น้อง เห็นบ่ มันมีสองฮังค่ะ นะ ได้ลูกไปเต็มหนึ่ง อยู่แยะเลย มันมาอยู่มันจนได้มูลได้มั่งไปได้ไก่เป็ดม่วนเนี่ย เบิ่งแม่น้อยสิให้เบิ่งไก่ทางนี้บัดนี้ เนี่ย ลงมาเคลียร์คันแทนาแม่น้อยเบิ่ง พุ้น มันคักเด้พี่น้อง เป็ดไก่เนี่ย <coughs> ยามมื้อเช้าก็มีแดดอยู่ค่ะ มีแดดอยู่ ตากบักม่วงก็พอดีค่ะ มื้อวานนี่อ้าวอ้าว โอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นบิน เป็ดก็บินว่าซั่นเด้พี่น้อง หลานไถกลบไว้ค่ะ ไถแล้วก็จั่งสิมา เพราะว่าเพิ่นไปรับจ้างหว่านข้าวท่งอื่นอยู่ ไปไถค่ะ เพิ่นไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งลาวเคลียร์ออกเบิดเด้พี่น้องไก่ คือก่อนหน้านั้นก็คือ กวาดไปนั่นนะพี่น้อง กวาดใส่โคนต้นไม้ไว้ เพราะตอนนี้มันเคลียร์ มันเคลียร์ออกเบิดเด้พี่น้อง มันเคลียร์กินปลวก เพราะว่านำโคนต้นไม้มันสิมีปลวกเนาะ มันก็มาเคลียร์มันเบิด ไก่แม่นี่มันเป็นตาซังตาซังเด้พี่น้อง มีไก่แม่เดียวนี่ล่ะที่มันร้ายกาจ แม่น้อยนั่น สิแนมว่าดีหรือบ่ดีเหรอพี่น้อง มีไก่มาเคลียร์แนวนี้ฮะ คันว่ามันกินปลวกก็แม่นด้านนั้นอยู่ แต่ว่าลางเทื่อ มันก็ โอ๊ย เว้ามาก็คือจั่งจ่มเนาะ พี่น้องเอ้ย ทางเทิงนี่แม่น้อยปลูกหยังบ่ได้เด้พี่น้อง ปลูกหยังบ่ได้เลย คือคันปลูกต้องมีตาข่ายล้อมค่ะ เพราะว่าซั่นบ่ได้กิน เพราะว่าไก่ข้างบ้านลาวเลี้ยงหลายแหมค่ะ ลาวเลี้ยงเป็นร้อยพุ้น เลี้ยงแบบว่า เลี้ยงแบบเสรีแหมพี่น้อง บ่แม่นว่าเลี้ยงแบบสมัยเก่าหั้นนะพี่น้อง แล้วแต่มันสิไปกินหั้นนะ แต่ว่าคันไก่เสียลาวฮู้เด้บัดนี้ ว่าไก่ลาวเสีย <laughs> แต่ว่าตอนเลี้ยงแล้วแต่มันสิไปกินไส โอ้ย คันเฮาสิไปทุกข์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ณ ปัจจุบันมันก็ทุกข์เด้พี่น้อง แต่ว่าคันเฮาเลือกที่แบบ เลือกที่บ่ทุกข์มัน มันก็สุขไปเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮา ช่วงนี้ก็เงียบๆ แน่ค่ะ ข้างบ้าน เพราะว่าคุณยายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียใจนำเพิ่น เสียใจอีหลีค่ะ ปกติแล้วแม่น้อยอยู่นี่กะ บางเทื่อกะอุ่นใจมีคุณยายอยู่เนาะ แบบเป็นบารมีให้ เป็นลูกเป็นหลาน ถึงว่าบ่ได้เป็นหลานเพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮามาอยู่นี่ มีคุณยายคุณตา เพิ่นอยู่ข้างบ้านค่ะ แต่ว่าคุณตาหั้นเสียไปหลายปีแล้ว บาดนี้มื้อวานมื้อก่อนนี่แหมค่ะ สองมื้อแล้วล่ะค่ะ คุณยายลาวเสีย แม่น้อยก็แล่นไปเบิ่งเพิ่นเนาะ ว่าตอนเพิ่นสิไปโรงบาล แม่น้อยก็เห็นว่าเพิ่นเสีย ก็เสียใจนำเพิ่นค่ะ มันก็เลยเป็นแบบเงียบๆ ค่ะ บัดนี้ก็สิบ่เห็นคุณยายย่างมาถามแบ้กับแม่น้อยเด้ ผู้เจ้าของแบ้นะพี่น้อง ที่แม่น้อยแบบไล่แบ้น่ะ ก็คือของคุณยายนี่ล่ะค่ะ ของคุณยายฝั่งนี่ บัดนี้สิบ่เห็นคุณยายมาหา มาคุยนำเรื่องแบ้เด้บัดนี้ ก็ยังว่า โอ้ย คนเฮานี่ ตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจั่งว่ายังค่ะ สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือเพียรสร้างความดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้กระทบผู้อื่น บ่ให้เดือดร้อนผู้อื่น อยู่จั่งใดบ่เบียดเบียนเจ้าของ บ่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ นี่ล่ะ กับมันก็เฮ็ดให้เฮาเห็นสัจธรรมหลายๆ อย่างค่ะ อยู่ก็เพียรสร้างแต่ความดีเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาอยู่อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่น กะมันเฮ็ดให้เฮามีความสุข คันอยู่แล้วไปเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนเจ้าของ สำคัญเบียดเบียนเจ้าของนี่ล่ะ บ่ฮู้ว่าคำว่าเบียดเบียนเจ้าของนี่กะไปสร้างความบ่ดีจั่งซี้นะค่ะ มันกะกระทบเจ้าของ เบียดเบียนผู้อื่นกะให้ผู้อื่นเดือดร้อนในการกระทำของเจ้าของนี่ มันเป็นการเบียดบังผู้อื่น ให้ผู้อื่นทุกข์เพราะเจ้าของนี่ มันก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือแม่น้อยจ่มซื่อๆ ดอก ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ